ฉันก็อยากโดนเซอร์ไพรส์ไวๆเหมือนกันค่ะ
ปินทำอะไรอยู่อะ กลับมาแล้วหึ
เปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไรก็แค่ดูโทรศัพท์แล้วก็เลื่อนดูอะไรไปเรื่อย
เอาเหรอ นี่ ปิน ผมมีของมาเซอร์ไพรส์คุณด้วย
ๆของเหรอคะ
อืมนี่
อะไรอ่ะขอดูหน่อย
ลองเปิดดูดิ เป็นไงแท้แดง สวยไหม อ้าว ทำไมปิ้น ทำหน้าแบบนั้นนะ ก็ไหนปิ้นบอกว่าอยากได้กระเป๋าใบใหม่ไงซันก็ซื้อมาให้ไงนี่เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยขายดีมากเลยนะผู้หญิงชอบมากเลย ซันก็เลยคิดว่าปิ้นน่าจะชอบอ่ะ
ใช่ค่ะ ปินอยากได้กระเป๋าใบใหม่
อืม
แต่นี่มันกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้อะ no name อะซันมันไม่มียี่ห้อเลยปินอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม
เออ ปิ้นใจเย็นก่อนนะ เอางี้แล้วกัน คืออีกไม่กี่เดือนเนี่ย ซันก็จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วว่า ถึงตอนนั้นเนี่ยซันก็น่าจะมีเงินสักก้อนแล้ว ถ้าปิ้นอยากได้กระเป๋าใบไหนก็ เอามาให้ซันดูได้เลยนะซันซื้อให้โอเคไหม ก็ใช้ใบนี้ไปก่อนเนาะ
ให้รอ รอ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 นี่เป็นรอมานานแค่ไหนแล้วอะซัน ไหนซันบอกว่า เดี๋ยวเราก็จะย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เก่าๆนี้ไปซื้อคอนโดหรูๆจะไปซื้อรถแพงๆเอามาให้นั่งแล้วไหน ซันทำอะไรได้สักอย่างปะ นี่เป็นรอจนเป็นเบื่อมากแล้วนะซัน
ปิ้น ใจเย็นก่อนดีก็ คุณก็ช่วยอดทนอีกนิดนึงได้ไหมอะ คือช่วงนี้ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดเลยอะขอให้มันเข้าที่ก่อนได้ไหมโอเคนะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างเถอะ เดี๋ยววันนี้ปินไม่อยู่นะจะไปหาแม่เห็นแกบ่นว่าไม่ค่อยสบาย
อ๋อ ปิ้น ปิ้น คุณลืมอะไรหรือเปล่าอ่ะ นี่ จะใส่ชุดนี้ไปหาแม่จริงเหรอ มันไม่โป๊ไปหน่อยเหรอ
ก็ ทำไมอ่ะ ซันไม่เชื่อใจเหรอจะหาว่าเป็นโกหกไง
เอ้ยเปล่า ผมก็แค่ถามดูเฉยๆอะ กระเป๋านี่ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
หลายบาทมากเลยนะเนี่ย
เออจริงสิ ผมมีของขวัญให้คุณด้วยนะ
ของขวัญเหรอคะ
นี่ คุณลองเปิดดูสิครับ
เปิดเลยนะคะ
เปิดเลยครับ
กระเป๋าแบรนด์เนม
เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ
โอ้ ถูกใจมากเลยค่ะ คุณเนี่ย รู้ใจฉันไปซะทุกอย่างเลยนะคะ รู้ใจมากกว่า
มากกว่า มากกว่าอะไรล่ะครับ
สามีฉันนะคะ คือ จริงๆฉันมีสามีอยู่แล้วอะแต่เหมือนว่า เราไม่มีอะไรเข้ากันได้สักอย่าง จนฉันก็เลยต้องมาเล่นแอปหาคู่แล้วก็มาเจอคุณนั่นแหละค่ะ คือ <laughs> เขาไม่สามารถตอบสนองในสิ่งที่ฉันต้องการได้เลย คุณรู้ไหมคะ ก่อนที่ฉันจะออกมาเนี่ย เขาก็ซื้อกระเป๋าให้ฉันเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าโนเนมที่ไม่มียี่ห้ออะไรเลยอ่ะ มัน ไม่เหมาะกับฉันนะคะ
ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณเนี่ย จะให้ไปถือกระเป๋าธรรมดาถูกๆก็คงจะไม่เหมาะใช่ไหมครับ มันต้องเป็นแบรนด์เนมแพงๆสิครับถึงจะถูก
แหม ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะรู้ใจฉันไปซะทุกอย่างเลยนะคะ รู้ใจมากซะจนฉันเนี่ยอยากจะรู้จักคุณให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้ค่ะ
ผมก็อยากรู้จักคุณให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ อ๋อจริงสิ ผมมีคอนโดอยู่ที่แถวสุขุมวิท คุณสนใจอยากจะไปดูไหมครับ ผมมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึงให้คุณด้วยนะ
ได้สิคะ ชนแก้วค่ะ โอ้โห คอนโดคุณนี่ หรู แล้วก็กว้างมากเลยค่ะ
คุณชอบใช่ไหมล่ะครับ
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับ ผมคิดอยู่แล้วล่ะว่าคุณต้องชอบ
คุณเนี่ยสเปคฉันเลยนะคะ ทั้งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ แถมยังมีคอนโดหรูใจกลางเมืองอีกอ่ะ ฉันว่า เรามาทำความรู้จักกันให้มัน ลึกซึ้งกว่านี้ดีกว่าไหมคะ
อืม ใจเย็นสิครับคุณ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้เนี่ย ผมมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งให้คุณด้วยนะ
เซอร์ไพรส์ อะไรเหรอคะอุ้ยต้องเป็นของแบรนด์เนมอีกแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งกว่าแบรนด์เนมอีก
ตื่นเต้นแล้วอะ
แต่คุณต้องปิดตารอผมตรงนี้สักครู่นะ โอเคไหม
ได้ค่ะ อย่านานนะ มายังอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
ลืมตาสิครับ
ซัน
สบาย
ซันมาได้ไงอ่ะ
ไม่เห็นยากเลยนี่ ผมต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง ไหนบอกแม่ไม่สบายใช่เหรอฮะ แล้วนี่อะไร
ก็ ใช่ไงคะ นี่เป็นแวะมาหาเพื่อนก่อนเสร็จธุระแล้วก็จะไปหาแม่
เหนื่อยปะ แสดงละคร เลิกแสดงได้แล้ว ผมรู้ทุกอย่างของคุณแล้ว ว่าคุณทำชั่วๆอะไรไว้บ้าง ปิ้นแสดงกิริยาท่าทางเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ปิ้นชอบซ่อนโทรศัพท์เวลาเจอหน้าซัน แล้วพูดว่า ปิ้นต้องไปเฝ้าแม่ตลอดเวลาเลย อีกวันหนึ่ง ซันกลับบ้านมาเร็วเพื่อจะบอกข่าวดีปิ้นว่า ซันได้เลื่อนตำแหน่งงานแล้ว แต่ ซันก็เห็นโทรศัพท์ของปิ้น วางอยู่ที่โซฟา ซันได้เห็นข้อความจากแอปหาคู่ที่ปิ้นเล่น ทำให้ซันได้รู้ว่า ปิ้นกำลังคุยกับผู้ชายคนอื่นในแอปนั้น ซันรู้สึกเสียใจมาก ซันเลยอยากจะรู้ว่า ปิ้นจะโกหกซันไปถึงไหน ซันเลยขอให้เพื่อนของซันเนี่ย ช่วยหาแอปหาคู่นี้ และทำทีเข้าไปคุยกับปิ้น เพื่อที่ซันจะได้รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ปิ้นเป็นคนยังไง ผิดหวังอะดิ แล้วคุณรู้ปะ เนี่ยเพื่อนผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นวันนี้ มันเป็นแผนของผมเอง ผมให้เช็คเนี่ย ไปเล่นไอ้แอปหาคู่บ้าบอนั่นนะ เพื่อจะได้รู้ไงว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไงปิ้น ฮะผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำแบบนี้กับผมอะ
แต่ ซันก็ต้องเข้าใจปิ้นนะ คือปิ้นอยากได้คนที่ให้ปิ้นได้ทุกอย่างตามที่ปิ้นต้องการ ซันอะ ซันให้อะไรปิ้นได้บ้างปิ้นอยากได้เสื้อผ้าหรูๆกระเป๋าแบรนด์เนม คอนโด ซันให้อะไรปิ้นไม่ได้สักอย่างเลยอะแล้วซันบอกให้ปิ้นรอรอซันเลื่อนตำแหน่งรอรอรอคือซันจะให้ปิ้นรอไปอีกนานแค่ไหนอะ
ก็รอนี่ไง ก็รออยู่นี่ไง แต่ถ้าปิ้นจะทำแบบเนี้ย ทำไมไม่เลิกกันไปเลยวะ ฮะ ยังไงวันนี้มันก็ต้องเลิกกันอยู่แล้วแหละ แต่ผมมีสิ่งหนึ่งจะบอกคุณนะ คุณรู้ไหม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมมีข่าวดีจะบอกคุณ ผมได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนของผมเนี่ย เพิ่มขึ้นมาตั้ง2 เท่าคุณรู้ปะ
หมายความว่า ซันได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเยอะเลยเหรอ
ก็ใช่ไง เห็นกระเป๋าใบนั้นปะ ผมตั้งใจจะซื้อให้คุณ เพราะผมรู้ว่าคุณอยากได้ไงปิ้น
จริงเหรอซัน
แต่ผมไม่ให้มันแล้ว ผมขอคืนแล้วกัน คุณคิดเหรอว่า คุณทำแบบนี้กับผมแล้วผมจะให้อะไรแบบนี้ เอาจริงนะปิ้น คุณออกจากชีวิตผมไปเถอะ
ซัน ปินว่า ซันใจเย็นๆก่อนนะ มีอะไรเราค่อยกลับไปเคลียร์กันที่บ้านนะ
ใจเย็นอะไร เฮ้ยไม่มีใครเขาใจเย็นได้หรอก แฟนของตัวเองเนี่ยไปเล่นแอปหาคู่ หาผู้ชายรวยๆ คุณลองคิดกลับกันดิ คุณลองมาเป็นผมนี่แล้วเจอแบบเนี้ย คุณยังจะเอาอีกเหรอ เชิญคุณ ออกไปจากที่นี่แหละ
ซันให้โอกาสปินเถอะนะปินขอโทษนะ
โอกาสบ้าบอเลยปิ้น คุณออกไปได้แล้ว แล้วผมจะไม่ไปไหนด้วย เพราะที่นี่คือคอนโดของผม
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ
ผมซื้อคอนโดนี้ ผมพยายามเก็บเงินมาตลอดอะ แล้วคุณรู้ปะความตั้งใจแรกของผมอะ ผมกะให้มันเป็นชื่อของคุณด้วย แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว มันสายไปหมดทุกอย่างแล้วปิ้น เชิญคุณเนี่ยไปหาผู้ชายรวยๆผู้ชายที่คุณอยากได้อะ แต่คุณฟังผมให้ดีนะ คุณจะไม่มีทางเจอผู้ชายที่จริงใจในชีวิตอีกแล้ว เพราะผมคือคนสุดท้ายในชีวิตของคุณ ที่จริงใจกับคุณ เพราะหลังจากนี้คุณจะเจอแต่ผู้ชายที่ มันมองคุณเหมือน ดอกไม้ริมทาง คุณไปเถอะปิ้น คุณ อย่าอยู่ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวก่อนปิ้น เอาชุดที่คุณจะใส่ไปหาแม่ของคุณเนี่ย เอากลับไปด้วยนะ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน ผู้หญิงดีๆเราหาใหม่ก็ได้แค่นี้เองอย่าไปคิดมากนะ
อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
เฮ้ยพ่อ พ่อเป็นไรบ้างครับ
พอแค่มึนนิดหน่อยนะ
ผมว่าวันนี้เดี๋ยวผมไปขายแทนดีกว่าครับพ่อไม่น่าไหวแน่นอน เรื่องเรียนอ่ะเดี๋ยวผมไปตามเรียนทีหลังก็ได้ครับ
จะดีเหรอ
ดีสิครับ
งั้นพ่อฝากด้วยนะเป่าอี้
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขายขนมปังสุดแสนอร่อยของพ่อให้หมดเลยครับ พ่อนอนพักเถอะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาขนมไปขายแล้วนะครับ
ขอบใจนะลูก
พ่อพักผ่อนเยอะๆนะครับ พี่ครับ วันนี้ผมเอาขนมปังมาขายเหมือนเดิมได้ไหมฮะ
อ๋อได้ได้ได้อ้าวแล้ววันนี้พ่อไม่มาเหรอเนี่ยทำไมมาขายเองล่ะ
พอดีพ่อผมไม่สบายอะฮะผมก็เลยมาขายเอง
อ๋ออ่ะงั้นเอาให้พี่สองชิ้นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็รีบขายแล้วก็รีบไปดูแลพ่อเนาะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ครับขนมปังไหมฮะ
อืมขายชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
25ฮะ
อ่ะงั้นเราสองอันก็ได้ครับ
ได้ครับ
แป๊บนะ อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ครับขนมปังไหมครับ
อี อะไรอ่ะ ออกไปไกลๆเลยนะ ขนมอะไรอ่ะสกปรกฉันกินไม่ลงหรอก
แต่ขนมปังของผมนี่อบใหม่ๆเลยนะครับอร่อยมากเลยนะครับ
แกฟังไม่รู้เรื่องนะไงฉันบอกว่าไม่เอาไปขายไกลๆเหม็นสาบ
ก็ได้ครับ
เฮ้ย
ขนมปังไหมครับ
นี่ แกอีกแล้วเหรอไอเด็กขอทาน ออกไปไกลๆเลยนะ
ผมไม่ใช่ขอทานนะครับผมแค่เอาขนมปังมาขาย
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าขอทาน แกจะไปไหนก็ไปเลย ไปฉันเหม็นสาบ
น้องมานี่มา
ว่าไงครับพี่รับขนมปังไหมฮะ
ขนมนี่ขายยังไงเนี่ย
ชิ้นละ25ครับ
งั้นพี่เอา2 ชิ้นแล้วกัน
ได้ครับ50 บาทครับ
อืม อ่ะนี่50 บาท
ขอบคุณมากครับ
เออน้องอย่าเพิ่งไป พี่ถามอะไรหน่อยดิ วันก่อนเนี่ยพี่เห็นน้องก็มาขายขนมพี่ผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็โดนเขาด่าด้วยอะ แล้วทำไมน้องยังไปขายเขาอีกล่ะฮะ
ก็ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมไม่ละต่อความพยายาม ในที่สุดวันหนึ่งผมก็จะมีโอกาสครับ พ่อผมสอนมาว่าเกิดมาเราต้องรู้จักอดทนต่ออุปสรรคครับ
อืม น้องนี่ มีความคิดดีมากเลยนะ พ่อของน้องเนี่ยคงสอนมาดีอะ งั้นเอางี้แล้วกัน ขนมหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่เหมาเอง
จริงเหรอครับ
<laughs> จริงดิ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร นี่น้องฟังพี่นะที่พี่เหมาขนมน้องหมดเนี่ย ก็เพราะว่าพี่ประทับใจในความคิดของน้องนะ จำคำพี่ไว้นะ อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา วันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่วันของเรา แต่พี่เชื่อนะ ว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นวันของน้อง สู้ๆนะน้อง
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
พ่อครับ
อ้าวเปาอี้ ทำไมวันนี้กลับมาไวจังอะลูก
ก็เพราะว่าวันนี้ผมขายของหมดเกลี้ยงเลยครับ มีพี่คนนึงอ่ะเขาจ่ายเงินผมมา500ด้วยเขาเหมาทั้งหมดเลยนะฮะ
โอ้โห ลูกพ่อนี่เก่งที่สุดในโลกเลยนะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อนอนพักนะครับ พรุ่งนี้โรงเรียนผมหยุดเดี๋ยวผมจะไปขายแทนพ่อ
ได้สิลูกขอบใจลูกมากนะ10 กว่าปีที่ได้ดูแลเด็กคนนี้มา ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของผม แต่เขาก็ไม่เคยสร้างความหนักใจให้ผมแม้แต่น้อยเลย เป่าอี้เป็นเด็กที่มีความคิดมีความกตัญญูดูแลผมมาอย่างดีโดยตลอด และที่สำคัญ ผมรักเขาเหมือนเขาเป็นลูกของผมแท้ๆ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสั่งอาหารหรือยังคะ
ยังอะ แต่ฉันอยากได้เมนูแนะนำที่ดีที่สุดของร้านนี้
ได้ค่ะนี่เมนูอาหารค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
งั้น ฉันเอาเป็นชาพีชแล้วกัน
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ใช่ครับ ผมขอเอาขนมปังมาขายที่ร้านพี่ได้ไหมฮะ
เออ ได้สิแต่ว่าอย่ารบกวนลูกค้าเขามากแล้วกันนะ
ครับ พี่สาวคนสวยครับขนมไหมครับ
อะไรเนี่ย นี่แกอีกแล้วเหรอไอเด็กขอทานโอ้ยฉันอุตส่าห์ย้ายร้านมาแกยังจะมาตามหลอกหลอนฉันอีกเหรอฮะ พนักงานร้านนี้ก็ยังไงเนี่ย ปล่อยให้ขอทานเล่ร่อนเข้ามาก่อกวนลูกค้าในร้านโอ๊ยจะไปไหนก็ไปเลยนะฉันไม่กินเหม็นสาบด้วยไป น้องเช็คบิลค่ะ
ได้ค่ะ ทั้งหมด100 บาทค่ะคุณลูกค้า
คือ น้องพี่ลืมเอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวพี่ขอกลับไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนแล้วค่อยกลับมาจ่ายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าสั่งของทางร้านคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายสิคะ
ฉันก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่จ่ายฉันแค่ขอกลับไปเอาเงินก่อนแล้วจะมาจ่ายให้
ถ้าไม่มีเงินสดก็สแกนจ่ายสิ
แอปธนาคารฉันมันเสีย โอ๊ย ฉันไม่โกงหรอกนะเดี๋ยวฉันเอาเงินมาจ่ายให้ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยฮะ
ฟังรู้เรื่องค่ะแต่ยังไงคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายฉันจะแจ้งความ
อย่านะ นี่หน้าฉันเหมือนคนขี้โกงมากนะหรือไง
โถยหมั่นไส้ตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านแล้วทำตัวเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งที่แท้ก็มาหลอกกินฟรีด้วยว่ะ
นี่แกด่าฉันเหรอ
เออพี่ครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ คือพี่คนนี้เขา ติดไว้เท่าไหร่ละฮะ
100อะน้อง
เออ งั้นเดี๋ยวผมขอจ่ายแทนแล้วกันฮะ นี่ครับ
ขอบใจมากนะน้อง
เออ น้อง คือน้องมาช่วยพี่ทำไมอะทั้งที่พี่ทั้งด่าทั้งว่าน้องสารพัดเลยอะ
คือพ่อผมสอนมาว่า ห้ามดูถูกคนอื่นและถ้าเรามีโอกาสช่วยใครเราก็ต้องช่วยครับ
โห พ่อน้องสอนมาดีมากเลยอะ ยังไงก็ขอบใจนะ ไว้คราวหน้าเนี่ยถ้าเราเจอกันใหม่พี่จะอุดหนุนขนมน้องให้หมดเลย
ขอบคุณมากนะครับ
กินอะไรไหมโอ๊ยไม่ได้สิพี่ลืมเอากระเป๋าตังค์มา โทษทีนะ